ทั้งคนทั้งสัตว์ต่างตกใจและกลัวตายจึงส่งเสียงร้องเสียงดังอึ่งมี่สำหรับคน เมื่อถูกจับตัวไป ก็ร้องไห้คร่ำครวญฟังดูโหยหวนน่าเวทนา เดือดร้อนถึงพระนางมัลลิกา ส่งฟังเสียงอื้ออึงนั้นแล้วพระนางก็ตรัสสอบถาม จนได้ความว่า มาจากการที่พระสวามีฝันร้ายเป็นเหตุจึงทรงสงสารพวกสัตว์และคนที่จะถูกฆ่า และเมื่อทรงเห็นว่าเป็นความจำเป็น ที่จะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขสถานการณ์พระนางจึงเสด็จไปต่อว่าพระสวามี มหาราชทำไมพระองค์ถึงทรงทำอะไรแบบไม่ฉลาดอย่างนี้พระพุทธเจ้ายังอยู่ทั้งองค์ทำไมไม่เสด็จเข้าไปถามมัวแต่ทรงเชื่อแต่โหรหลวงผู้เบาปัญญาอยู่ได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลพระสวามีทรงยอมทำตามที่พระนางเสนอจึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งขณะนั้นประทับอยู่ที่วัดเชตวันแล้วเล่าความฝันถวาย หลังจากทรงฟังเรื่องที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเล่าถวายแล้ว พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมโปรด ผลออกมาก็คือ พระราชาสั่งยกเลิกทำพิธีบูชามหายัน แบบสังเวยด้วยชีวิตคนและสัตว์ สรุปได้ว่าทั้งคนทั้งสัตว์หลายพันชีวิตรอดพ้น จากการถูกฆ่าบูชามหายัน ก็เพราะพระปัญญาของพระนางมัลลิกาพระราชินีที่มีความฉลาดพระองค์หนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ปัญญาของพระนางเป็นประเภท สัจชาติปัญญาปัญญาที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดฝรั่งเรียกปัญญาประเภทนี้ว่า Innate Wisdom หรือ Inborn Wisdom เพื่อยืนยันเรื่องนี้ ขอนำเรื่องของพระนางจากคัมภีร์ที่พระพุทธโฆสะเล่าไว้มาเล่าต่อ พระนางมัลลิกาว่าโดยชาติกำเนิดแล้วเป็นลูกสามัญครอบครัวยากจน พ่อแม่มีอาชีพเก็บดอกไม้มาทำพวงมาลัยขาย ทุกวันจะพากันไปที่สวนดอกไม้ของหลวงเพื่อเก็บดอกไม้มาทำพวงมาลัยขาย รายได้จากการนี้ทำให้พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวไปในแต่ละวัน วันหนึ่งขณะที่สามพ่อแม่ลูกง่วนอยู่กับการเก็บดอกไม้ก็มีชายหนุ่มร่างงามคนหนึ่งขี่ม้าเข้ามาในสวนท่าทางอิดโรยอ่อนล้าเหมือนเดินทางมาไกล และกำลังต้องการความช่วยเหลือ บางเรื่องอยู่ มัลลิกาเห็นดังนั้นจึงเข้าไปทักทาย เมื่อทราบว่าเขาต้องการน้ำดื่มจึงแบ่งน้ำดื่มที่มีติดตัวมาให้ แต่ก่อนให้ดื่มเธอคิดได้ว่าชายคนนี้กำลังกระหายน้ำธรรมดาคนกระหายน้ำเมื่อได้น้ำจะรีบดื่มอึกๆเลย การรีบร้อนดื่มอาจทำให้เขาสำลักได้ แล้วจึงเอาดอกไม้ใส่ลงไป ทำให้ชายหนุ่มต้องดื่มอย่างระมัดระวัง จะรีบดื่มตามที่อยากดื่มไม่ได้ เขาต้องค่อยๆเป่าแหวกดอกไม้ออกไปก่อนจึงดื่มได้ ประหลาดจริงฉันหิวน้ำอยากดื่มเต็มแก่ แต่เธอกลับทำให้ฉันต้องชะงักทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น ชายหนุ่มถามหลังจากวางขันลง นายท่าน มัลลิกาเอ่ยตอบ คนดื่มน้ำเพราะความหิวกระหายทำให้สำลักได้และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตเพื่อให้ท่านปลอดภัยฉันจึงต้องใส่ดอกไม้มากันไว้ อย่างนั้นหรือชายหนุ่มอุทานพร้อมทั้งประทับใจ ในความฉลาดของหญิงสาวแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อได้แต่ยิ้มขอบใจและควบม้าจากไป วันรุ่งขึ้นสามพ่อแม่ลูกตกใจ เพราะมีคนมาแจ้งให้ทราบว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระราชโองการให้มาเชิญตัวลูกสาวเข้าไปในวัง และยิ่งงงมากขึ้นเมื่อคนที่มาแจ้งว่าพระราชาให้มาขอลูกสาวไปเป็นพระราชินี เรื่องเป็นจริงอย่างว่า เมื่อเจ้าหน้าที่เชิญตัวมัลลิกาเข้าไปในวังแล้วครู่เดียว ชายหนุ่มรูปงามที่พบเมื่อวานก็ปรากฏกายต่อหน้าเธอ เขาคือพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาหนุ่มแห่งแคว้นโกศล ขณะเผชิญหน้ากัน มัลลิกาแม้จะตื่นเต้นหวั่นไหว แต่ก็ตั้งสติข่มความรู้สึก พร้อมฟังพระราชาตรัสเล่าถึงความประทับใจของพระองค์ที่มีต่อนาง สุดท้ายเธอได้ยินพระองค์ตรัสบทว่า เพราะเหตุนี้จึงอยากได้นางมาเป็นพระอัครมเหสีคู่ราชบัลลังก์ มัลลิกาหญิงสามัญชนชั้นต่ำสุดสามารถปรับตัวได้ดี หลังจากครองตำแหน่งพระราชินีได้ไม่นาน ก็สามารถครองพระทัยพระสวามีได้เหนือพระมเหสีพระองค์อื่น พระราชาทรงไว้วางพระราชหฤทัย ให้พระนางว่าราชกิจเคียงคู่กับพระองค์ และโปรดเกล้าให้เป็นพระอัครมเหสี พระมเหสีผู้เป็นเลิศกว่าพระมเหสีพระองค์ใด นี่แหละคือที่มาที่ไปของพระนางมัลลิกาผู้มีชีวิตพลิกผันแบบพลิกฝ่ามือชั่วเวลาแค่ข้ามคืน แต่ท่านผู้ฟังหลายท่านทราบเรื่องนี้แล้ว อาจคิดว่าเป็นดราม่าและหัวเราะพร้อมทั้งอุทานว่า อะไรกัน แค่น้ำดื่มขันเดียว เปลี่ยนชีวิตหญิงยากจนได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ บุญอะไร แค่ดูตามเรื่อง เราก็ว่าน่าหัวเราะหรอก หากเราไม่คิดถึงเรื่องบุญญาฤทธิ์หรือฤทธิ์ของบุญ หรือแม้คิดแล้วก็ยังอดหัวเราะไม่ได้ เพราะว่าบุญที่พระนางทำในชาตินี้ ก่อนได้เป็นพระราชินีมีเพียงนิดเดียว และครั้งเดียวคือ เช้าวันนั้นขณะเดินถือขนมที่ซื้อมา จะเอาไปกินเองที่สวนหลวง สาวขายพวงมาลัยคนนี้ได้พบพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตจึงเกิดศรัทธาเอาขนมใส่บาตรพระพุทธเจ้าก็ทรงรับและเสวย และวันนั้นเองตอนบ่ายแก่ๆเธอก็ได้พบพระเจ้าปเสนทิโกศลพระราชานมผู้เข้ามาพลิกชีวิตของเธอ สติปัญญาแบบเราๆยากเหลือเกิน ที่จะให้ยอมรับว่าการทำบุญเพียงแค่นั้น จะส่งผลไปไกลขนาดนั้น แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งตามหลักปฏิจจสมุปบาทที่ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี อิมัสมิงสติอิทังโหติ ก็พอจะได้คำตอบว่า เป็นไปได้ที่บุญครั้งนี้เป็นตัวเชื่อมโยงหรือเปิดทางบุญเก่าที่ทำไว้ในชาติก่อนๆให้พ้น ว่ากันตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาแล้ว ตำแหน่งพระราชินีที่ทรงได้มานี้ น่าจะไม่ใช่ผลบุญแค่ถวายขนมแด่พระพุทธเจ้าในชาตินี้เท่านั้น พระนางน่าจะได้สร้างบุญเพื่อการได้ยศศักดิ์อย่างนี้มาแต่อดีตชาติแล้วหลายต่อหลายชาติ แม้ในการมาเกิดในชาตินี้ กรรมใกล้ตายจากชาติที่แล้วส่งผลให้มาเกิดในครอบครัวระดับล่าง แต่ว่าบุญเก่าสำคัญสำคัญที่ทำไว้พร้อมแล้ว ก็ได้แรงกระตุ้นจากบุญใหม่ที่ถวายขนมเป็นภัตตาหารแด่พระผู้รับองค์สำคัญ คือพระพุทธเจ้า ก็ได้โอกาสพร้อมกันหลั่งไหล ให้ผลแบบพลิกชีวิตอย่างคาดไม่ถึง นอกจากได้ทรงทำบุญสำคัญสำคัญมาแล้ว พระนางอาจจะได้เคยเกิดเป็นหญิงสูงศักดิ์มาแล้วหลายต่อหลายชาติ และอาจได้เคยใช้ชีวิตร่วมกับพระเจ้าปเสนทิโกศล และทำให้พระองค์ประทับพระราชหฤทัยมาแล้วหลายต่อหลายชาติเช่นกัน ความประทับใจในอดีตชาติยังฝังใจ มิฉะนั้นแล้วพระองค์คงไม่เกิดรักแรกพบ ในพระนางอย่างแน่นอน ทั้งๆที่พระนางอยู่ในเรือนร่างที่ส่อมซ่อ เชื่อว่าตามหลักอภิธรรมแล้ว รักแรกพบนี้ ถือเป็นรักแบบอสังขาริก คือรักที่ไม่ต้องมีใคร หรืออะไรมาชักจูงให้ต้องคิดนาน นอกจากบุญที่ทั้งสอง ได้เคยสร้างร่วมกันมา ชักนำมาพบปะพูดคุยเลยถูกใจ อย่างที่เรียกกันว่า บุพเพสันนิวาส คือการได้อยู่ด้วยกันมาแต่ชาติปางก่อน เพื่อสนับสนุนคำอธิบายเมื่อสักครู่ อยากให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า ความคุ้นเคยมาแต่อดีตชาตินี้ ทำให้พระนางปรับตัวได้ไว และได้ดีกับสถานะใหม่ ไม่อย่างนั้นแล้วคงจะเก้ๆกังๆอยู่นาน ยิ่งหากจะพูดถึงชาติปัจจุบันด้วยแล้ว ยิ่งไม่มีเหตุปัจจัย ให้พระนางได้เรียนรู้และปรับตัวได้ไวขนาดนั้นแน่ เนื่องจากประสบการณ์รอบตัว มีแต่เข้าสวนหาเก็บดอกไม้ ไม่ได้เคยคุ้นเคยกับชาววังแม้แต่น้อย ดูเอาเถอะ ฤทธิ์ของบุญแม้ทำครั้งเดียว แต่เป็นบุญสำคัญก็อาจไปเชื่อมโยงกับบุญเก่าได้แล้ว แพร่งฤทธิ์ให้ออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เสด็จพระราชสมภพณหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่สามมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพระนามเดิมว่าสุธิดาติดใจ ครอบครัวของพระองค์เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ส่งเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา จากนั้นจึงส่งเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต ณ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ จนจบการศึกษาเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เดิมทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว ในช่วงเวลานั้นพระองค์ทรงเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทเจเวลจำกัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงใช้ชีวิตแบบสามัญชนทั่วไป เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งพลเอกหญิง ต่อมาทรงเข้ารับราชการทหารในหน่วยบัญชาการ ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทรงดำรงตำแหน่งสูงสุด เป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการ ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอกพิเศษ ทั้งยังทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์เวรในพระองค์ และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ การปฏิบัติหน้าที่ในราชการทหาร ย้อนกลับไปในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ในเวลานั้นคือพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในพิธีพระราชทานธงชัยเฉลิมพล วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ตามเสด็จในพิธีสังเวยพระป้าย ในเทศกาลตรุษจีน ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน และปรากฏตัวอีกครั้ง ในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าที่เมืองกรรัศมีโชติในปีเดียวกัน ต่อมาในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางกองพระราชพิธี สำนักพระราชวัง ได้เผยแพร่รายงานการเสด็จพระราชดำเนิน ที่พระองค์ได้ตามเสด็จพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปทอดพระเนตรพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ได้รับพระราชทานพระอิสริยยศเพิ่มเติม เป็นวชิราลงกรณ์ณอยุธยา มีหมายกำหนดการระบุชื่อสกุลดังกล่าว มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีเดียวกัน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่ยังทรงเป็นสยามกุฎราชกุมาร พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ในพระราชพิธี ถวายน้ำสงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ทรงนำทำการแสดงทางทหาร ประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ ในงานวันราชวัลลภได้อย่างสง่างามและเข้มแข็ง ในฐานะผู้บังคับการกองผสม วันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบ มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจตุลจอมเกล้าฝ่ายใน ให้แก่พลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาอีกทั้ง ได้รับพระราชทานพระอิสริยยศเพิ่มเติม เป็นท่านผู้หญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยา สถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส กับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต จึงทรงได้รับการสถาปนา เป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ต่อมาในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุธิดาขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมราชินี ทรงพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี